สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ สวัสดีเช้า ต้องไม่สิ ต้องบ่ายวันเสาร์นะครับ สวัสดี เอ้ย บ่ายวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่อ้อยครับ สวัสดีคุณ ทองอะไรอ่ะ ทองกระจินเหรอ <laughs> สวัสดีคุณ อะไรอ่ะ โทคจินคุณโทคจินนะครับสวัสดีคุณโทคจินด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้วันเสาร์ว่างไม่มีอะไรทำเลยมานั่งไลฟ์หูฟังเล่นแล้วกัน แล้วก็เอาตรงๆหูฟังทุกครั้งที่ผมเคยรีวิว ใช้คำพูดว่าเป็นแบรนด์จีน แบรนด์ normal แบรนด์ทั่วๆไปดีกว่า มักจะมีเซอร์ไพรส์แทบจะทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเสียงดีเวอร์ ราคาถูกเวอร์ ออปชั่นเวอร์เมื่อเทียบกับ inter brand นะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นของใหม่เลยก็ว่าได้ เพราะว่า Ajazz เนี่ย ผมไม่เคยรีวิวหูฟังเลยนะครับ ผมเคยแค่รีวิวเมาส์ ผมเคยแค่รีวิวคีย์บอร์ด แค่นี้เลย แล้วอยู่ดีๆวันนี้เขามาพร้อมกับหูฟังครับแล้วปกติเนี่ย Ajazz ทำคีย์บอร์ดออกมาคือเทพเลยนะ เมาส์ก็คือว่าเทพ ซึ่งวันนี้ผมรอลุ้นกับหูฟังเลยว่ามันจะเทพแค่ไหน แต่เอาตรงๆผมแบบได้ลองฟังเสียงแล้ว เสียงเบสค่อนข้างดี เวทีเสียงอาจจะไม่กว้างแต่เสียงเบสนี่ใช้เรียกว่าใช้ได้ตุบๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องไมโครโฟนจะเทพไม่เทพ เดี๋ยวอันเนี้ยรอดูกันนะครับว่าเสียงไมโครโฟนมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม็กโซกายนะครับผม สวัสดีคุณยัมมี่นะครับสวัสดีคุณโทกจินนะครับผม สวัสดีครับพี่นพโปะเฮ้ยทำไมกลายเป็นนพโปะซะงั้นล่ะครับผม ก็ทักทายทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันอาทิตย์นี้มีใครไปเที่ยวไหนอะไรยังไงไหมครับ หรือว่าอยู่บ้าน เพราะตรงๆเลยนะ 3-4 วันมาเนี้ยฝนตกแรงมาก แรงจนแบบว่าแทบจะไม่กล้าออกบ้านไปไหนแล้ว ขนาดมีรถขับยังกลัวครับ กลัวน้ำท่วมอ่ะถ้าสมมติไม่มีรถขับเป็นรถสาธารณะนี่ผมบอกเลยนะครับว่า อันตรายมากๆนะครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวหูฟัง Ajazz ตัวนี้ให้ชมกันนะครับ ก็อย่างแรก ผมบอกก่อนตัวนี้มันจะเป็นรุ่น AHM08 กับตัว AHM09 ทั้ง 2 ตัวเนี่ยแทบไม่ได้ต่างอะไรเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่แตกต่างเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันทั้งคู่เลยคืออะไรรู้ไหมครับ นี่คือหูฟังไร้สายครับ ปกติหูฟังไร้สาย ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็นหูฟัง gaming กี่บาทครับ เอาแบบปกติโดยทั่วไปเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อกันเนี่ย หูฟัง gaming ไร้สาย เพื่อนๆให้มูลค่ากี่บาทกัน ดูสิครับ Ajazz นี่เขาทำถึงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโทนสี ไม่ว่าจะเป็นสีฟองน้ำไม่ว่าจะเป็นสีตรงนี้ ผมมองแวบๆ เหมือนแบรนด์ตัว L เป๊ะ ผมพูดกันตรงๆเลย แทบจะเหมือนแบรนด์ตัว L เลย เหมือน ยันสีนะครับ เหมือนอย่างกับแกะ แต่ราคาถูกกว่ากันเกิน 50% นะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงจะดีเทียบเท่าไหม เดี๋ยววันนี้ ผมมาลอง test ให้ฟังกันนะครับ บ้านผมร้อนมาหลายวันแล้ว ฝนก็กระตกกระจึงเดียว ตอนนี้มีแต่ฟ้าร้อง 15,000 อันนี้ก็เกินไป 15,000 หูฟัง gaming ทรงประมาณนี้ ส่วนมากอยู่กันประมาณ 5,000 บวกลบ อะไรประมาณนี้แหละ มันไม่ถึงหรอก 15,000 นั้นแพงเวอร์ไปแพงเวอร์ไปหน่อยนึงนะครับ ปกติ ซื้อก็ได้ G435 ใช่ไหม อ่ะมีใครคิดว่าหน้าตามันเหมือนอะไรบ้างครับ สวัสดีคุณณัฐพลครับ 9,000 9,000 เลยเหรอ หูฟังไร้สายที่ปกติซื้อกัน หูฟังไร้สายตัวนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ คุณสามารถครอบครองได้ในราคาแค่ 1,400 ครับ 1,490 คือคุณซื้อหูฟังไร้สายอย่างนี้ได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ใช้ไปเลย 70 ชั่วโมง 80 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีคุณวรพงศ์ครับ ถ้าบอกว่าหลักหมื่นผมก็เชื่อสวยมาก โอ้โหหมื่นเลยเหรอ ไม่ถึง บอกเลยว่าไม่ถึงนะครับผมตัวกล่องก็ดีไซน์ย่ำแย่เหมือนเดิมอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับว่าตัวกล่องดีไซน์คือไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าอันนี้มันคือ Ajazz โมเดลไหนนะครับเราอยากจะรู้เนี่ยต้องมาดูด้านหลังตรงนี้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีเขียนรุ่นไว้นะครับ Ajazz AHM08 Max นะครับเนี่ยก็จะมีบอกแล้วก็สเปคตัวนี้ผมบอกตรงว่าข้างกล่องแทบไม่ได้มีเขียนอะไรเลยมีแค่บอกรายละเอียดปลีกย่อยนิดๆหน่อยๆนะครับพวกช่องทางการติดต่อคือเหมือนกับมันต้องแปะ label เองแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้แปะ label มาอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าส่งรีวิวก็ได้แต่ตัวขายจริงผมคิดว่าน่าจะมี label นะครับอยากฟังเสียงไมโครโฟนครับ499รับจบ ตัวไหนครับ499หูฟังไร้สายทรงนี้ บอกบุญผมทีเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวถ้าสมมติมีนะ499 บาทเป็นหูฟัง gaming ไร้สายได้ทรงอย่างนี้เลยนะ ชี้เป้ามาเดี๋ยวผมไปจัดมารีวิวให้ฟังกันนะครับแต่ตัวนี้ 1,490 ครับ499 ผมว่าเป็นไปได้ยากมากสำหรับหูฟัง gaming ไร้สายนะครับผมมันถูกเกินนะครับอันนี้ออกมาสักพักแล้วนี่ครับใช่ครับออกมาสักพักแล้วแต่ผมเพิ่งได้รับมานะครับในกล่องอย่างแรกเลยนี่มีแถม USB flash drive มาให้ครับหยอกหยอกหยอกอันนี้คือ receive นะครับ receive ของหูฟังนะครับซึ่ง receive ของหูฟังตัวนี้เนี่ยเขามาเป็นแบบ อันค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ใหญ่นิดนึงเพื่อการส่งสัญญาณที่ดีพอมันใหญ่ส่งสัญญาณได้ดีปุ๊บมันก็ไม่เกิดอาการเล่นเสียงเพลงกระตุกอะไรพวกนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับนี่เป็นพอร์ตหัว USB ทำดีเลยนะครับในส่วนของตัวดีไซน์แล้วก็ในกล่องก็จะมีแถม เฮ้ย ผมเห็นสายเทพอยู่เส้นหนึ่งว่ะเดี๋ยวว่ากันตัวนี้คือ USB Type A to USB Type C ผมเดาว่าก็เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสมาแต่สิ่งที่ผมงงมากคือ ผมเพิ่งเคยเห็นสายตัวนี้ครับต่อได้ทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth ปะครับใช่ครับคุณเชษฐ์ครับ บอกได้เลยนะครับว่าเขารองรับตั้งแต่ AUX 2.4 Wireless และก็รองรับ Bluetooth 5.4 นะครับคุณเชษฐ์ครับเผื่อคุณอยากจะสนใจย้ายจากมังกรมาเป็น Ajazz ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสายที่ผมไม่เคยเห็นครับ แจ็ค 3.5 มิล 3 ขีดมาเป็น USB Type C เอ๊ะอย่างไรแต่อันนี้ผมก็บอกก่อนเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยไม่มีซอฟต์แวร์ ราคาที่มันถูกเพราะว่าเขาไม่มีซอฟต์แวร์เป็นหูฟังที่ไม่สามารถปรับ Equalizer ได้ไม่มีซอฟต์แวร์อะไรใดๆทั้งสิ้นคือเชื่อมต่อปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยนะครับรองรับการเชื่อมต่อแบบมีสายแจ็ค 3.5 มิลการเชื่อมต่อ Bluetooth 5.4 แล้วก็ Receive Wi-Fi ที่เขาแถมให้ตัวไมโครโฟนมีมาให้นะครับผมไมโครโฟนมีแต่คุณจะต้องถอดนะครับไม่ต้องหางหนูกันแล้วนั่นนะสิ ฮึชึบ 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 เสียบไมโครโฟนเข้าไปที่รูตรงนี้ครับ เพิ่งเคยเห็นสาย AUX to USB-C นั่นสิ เอาจริงๆ ผมก็เพิ่งเคยเห็นผมแอบตกใจเหมือนกันนะ AUX to USB Type C มาทำได้ด้วยเหรอ จากอนาล็อกไปดิจิตอลแปลว่าวงจรตรงนี้มันต้องเดินพิเศษไว้แน่นอนนะครับผมก็ตัวไมโครโฟนเสียบเป็นแท่งเป็นตออย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวด้านบน โอ้โห งานเก็บดีมาก แต่ผมอยากรู้คุณภาพของตัววัสดุตัวนี้มากเลยว่า มันจะทนทานได้กี่ปี คือพวกนี้มันเป็นหนัง PU วัสดุหนังเทียมอยู่แล้วนะครับ พวกนี้มีอายุการใช้งาน เกรดกากหน่อยก็ไม่ถึงปี เกรดกลางๆดีขึ้นมาหน่อยก็ 2-3 ปี เกรดดีๆก็ 4-5 ปีนะครับ ส่วนมากเกิน 5 ปียังไงก็ลอกยังไงก็ละลายถ้าไม่ใช่หนังแท้นะครับ ก็ต้องรอดูให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตรงนี้ผมตอบให้ไม่ได้ว่าคุณภาพ PU จะเป็นยังไง แต่ถ้าตอบว่า feeling เป็นอย่างไร นุ่มนิ่มหนุบหนับมาก นุ่มนิ่มหนุบหนับมาก มีคนบอกว่าทรงเหมือน Cloud 3เลยนะครับผมอ่ะตัวหูฟังทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่ครับ มาดูใกล้ๆกัน ตัวนี้มีช่องเหมือนกับว่าเอาไว้ mute ไมค์แล้วก็รูตรงนี้ครับอีกหนึ่งรูอ่ะปุ่มตรงนี้อีกหนึ่งปุ่มเอาไว้สำหรับเปิดเครื่องครับ นี่ก็จะ power on นะครับ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่มีช่องเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีรู USB Type C นะครับตัวนี้มี USB Type C แล้วก็มีในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับมีไมโครโฟน อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่คือตัว 08 นี่คือตัว 08 นะครับ รอแจกรอแจกกลัวหนังลอกนี่แหละ เลยหนีไปใช้แบบผ้า ก็นั่นแหละครับ อันนี้ผมก็ต้องแจ้งตรงๆว่า หนังพวกนี้มีอายุการใช้งาน ห่วยคือต่ำ1ปี กลางๆคือ 2-3 ปี โคตรดีคือประมาณ 4-5 ปี ดังนั้นผมตอบยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มวางขายไม่นานนี้นะครับผมโคตรถ้าเสียคุณจะต้องไป DIY หาร้านเย็บเปลี่ยนเอานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัว อันนี้มาป้ายยาเพื่อนๆ อันนี้คือตัว 09 นี่คือตัว 09 ตัว 09 จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีอีกหนึ่งสี สีดำตัดเหลืองนะครับ แล้วก็มีขอบไฟ RGB ขอบไฟ RGB นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานิดนึง มีปุ่ม mute ไมค์มีปุ่ม control track เพลงได้นะครับ เลื่อนไปซ้ายเลื่อนไปขวา pause play นะครับ มีแจ็ค 3.5 มิล มีไมโครโฟนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ อีกฝั่งหนึ่งก็มีปุ่มสำหรับปรับไฟ RGB นี่ครับ ไม่มีซอฟต์แวร์สามารถ control ได้ อันนี้คือตัว 09 นะครับผม แล้วก็มีตัว power on power off นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว USB Type C นะครับผม iPhone 17 ซูมไกลดีขึ้นไหมครับคุณริน ต้องรอดูกันนะครับ วันนี้พี่นพหล่อมาก ขอบคุณครับ เอาจริงๆ วันนี้ที่ผมหล่อเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะเอาตรงๆเลย ผมกลับมาใส่แว่นครับ ถ้าสมมติมีแว่นเนี่ย มันก็รู้สึกว่าตัวตน ExtremeIT ครับ คือช่วงนี้เขาเรียกว่าใช้สายตาหน้าจอเยอะ ก็จะเห็นว่าผมจะส่วนมากเวลาตอนไลฟ์อะผมจะค่อนข้างใส่แว่นบ่อย เพราะว่าแสบตา อันนี้ผมพูดตรงๆเลยมันจ้องจอจ้องทีวีจ้องอะไรเยอะไงครับไอ้แว่นออฟตัสเนี้ยช่วยได้นะครับช่วยลดแสงสีฟ้าช่วยอะไรต่างๆ และที่สำคัญเลยนะครับโค้ด ExtremeIT เนี่ยช่วยได้ส่วนลด 100 บาทครับ ใครที่แบบว่ากำลังหาแว่นใช้งานคอมพิวเตอร์อย่าลืมครับ Extreme IT ลด 100 บาทครับผม อยากเปลี่ยนหูฟัง in-ear มาเป็นแบบ feeling นี้จะแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง เอางี้ เดี๋ยวผมขอลองไมโครโฟนตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อนดีกว่า หูฟังบางครั้งเราจ่ายตังค์3 4 5 พันบาท เสียงไมโครโฟนก็กากากแต่หูฟังตัวนี้นะครับ 1,400 1,500 คุณภาพไมโครโฟนจะขนาดไหน ลองฟังดูเอานะครับผม รอตอนนี้ย้ายมาไมโครโฟนตัวนี้แล้ว โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้งานไมโครโฟนของตัว Ajazz เรียบร้อย นะครับ เสียงดีไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงดีเวอร์มาก บ้าบอโอเค ผมขอพูดแบบเสียงปกติมากก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมลองฟังเสียงแล้ว เสียงไมโครโฟนดีครับ ดีในขนาดแบบ ตบยี่ห้อดังได้ครับ โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ตัดเสียงตัดอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้น นี่คือเสียงของตัวไมโครโฟน Ajazz ตัวนี้นะครับ เฮ้ย จริงนะนี่อันนี้คือไมค์หูฟังแล้ว เดี๋ยวหลายคนจะคิดว่าไมค์ตัวนี้ผมเอาออกไปเลยครับ โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับสำหรับไมโครโฟนของ Ajazz ตัวนี้ครับ ลอกก็ซื้อ Shopee หุ้มเอาค่ะ ตัวที่เราฟังใช้อยู่ 6 ปีแล้วเพิ่งลอกนิดๆเอง โอเค ใช่พวกนี้มันมีอะไหล่ขาย อุ้ยเกือบทันทำชั้นล่วงแล้ว อันนี้ผมลอง move ออกมาให้ดูนะครับว่าอันเนี้ยมันเกิดจากเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้จริงๆนะครับ เสียงไมโครโฟนดีไหมเอาแบบ ให้เพื่อนๆวัดกันเลย คุณภาพตามราคา Ajazz ใช่เหรอ ผมรู้สึกว่า ตัวนี้เสียงไมโครโฟนมันดีกว่า หลายๆตัว <laughs> ที่ผมเคยรีวิวหูฟังมานะครับ สวัสดีครับคุณโบ๊ทครับ ต่อหูฟังกับมือถือแน่เลยสาย AUX ใช่ครับ ก็เผื่อใครแบบ อยากจะต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แย่ใช่ปะ แย่ไหมเสียงไมโครโฟน ให้เพื่อนๆตัดสินกันเองนะครับ ดีมากครับ อันนี้เป็นตัว 09 จริงๆ 09 กับ 08 ไมโครโฟนเสียงเหมือนกันไม่แตกต่างเดี๋ยวผมลองถอดตัวไมค์ จากอันนู้นมาใส่อันนี้ก็ได้ไม่รู้มันขั้วเดียวกันหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะขั้วเดียวกัน ดีกว่าเพื่อนผมใช้ โอเคกลับมาเรียบร้อยนะครับ กลับมาเรียบร้อยไม่ได้ยินพี่ได้ยินยังได้ยินยังพวกวัยรุ่น FiveM ชอบล้อผมไม่ข้างแก้มครับพี่นพมีแนะนำไหมนี่เลยครับ ไอตัวเมื่อกี้คือตัว รุ่น 09 เดี๋ยวผมมาลองรุ่น 08 เมื่อกี้ผมลองไมค์ตัวนี้ไปใช่ปะ ถอดเก็บตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บแล้วนะครับตัวนี้ผมเก็บแล้วเรามาลองตัว 08 ดีกว่าว่าเสียงไมโครโฟนดีเหมือนกันไหมสำหรับใครที่แบบว่าเผื่อลังเลตัว 09 มันแพงกว่ามันมีไฟ RGB อะไรพวกนี้บางคนแบบผมไม่ได้อยากได้ครับไฟ RGB ผมอยากจะได้หูฟังเสียงไมค์ดีๆนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่านะครับได้ยินยัง ได้ยินยังได้ยินยังนะครับผมหายครับหาย HyperX Cloud 3 เปลี่ยนคุ้มไหมครับก็คุ้มอยู่แหละถ้าสมมติคือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติหูฟังมันยังใช้งานได้ปกติแค่พวกหนังลอกอะไรดูเนี้ยถ้าหาซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนอ่ะมันก็จบไงซึ่งพวกเนี้ยถามว่ามันถอดเปลี่ยนได้ไหมถอดเปลี่ยนได้อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ลองดูตัวนี้ดูก็ได้นะครับเนี่ยมันเป็นโฟมมันเป็นหนังพวกนี้ใช่ไหมครับคุณอยากจะถอดแกะเอาจริงๆทรงพวกเนี้ยแม่งโคตรไซส์มาตรฐานเลยนะหาซื้อตาม Shopee Lazada ตามร้านค้าตามนู่นนี่นั้นได้หมดอ่ะเนี่ยแล้วดูดอก driver ข้างในผมคิดว่าน่าจะมี50มิลตัวนี้ นะครับถือว่าแจ่ม อะไรหาซื้อได้อยู่แล้วครับ นะครับไม่ต้องห่วงส่วนด้านบนก็มีคนบอกแล้วไปซื้อที่หงที่หุ้มอะไรตามออนไลน์มีเยอะแยะคือพวกเนี้ยผมก็รีวิวตรงๆนะมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยยี่ห้อดียี่ห้อทนแม่งจะไม่มีทางขาดเหมือนกัน ผมพูดเลยหนังเทียมก็คือหนังเทียมแค่อายุการใช้งานมันจะนานกว่าแต่พวกนี้มันมีอะไหล่ซ่อมเปลี่ยนได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองเปลี่ยนไมโครโฟนกันเราจะมาลอง test ไมโครโฟนหูฟังตัวขาวตัวนี้ราคา 1,400 กว่าบาทว่าเสียงไมโครโฟนมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับว่า เสียงมันจะเป็นอย่างไรผมขอสับเสียงก่อน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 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 1 2 3 4โอเค ตอนนี้เป็นไมโครโฟนตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ฝากบอกนิดนึงครับ1 2 3 4ผมว่าเสียงดีนะ ตอนนี้เป็นเสียงดีกว่าตัวเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวผมลองเอาออกห่างปากนิดนึงบางทีใกล้ปากเกินไปเสียงมันก็แตกนะครับมันจะต้องได้ระยะตามไมโครโฟนที่เหมือนกับเขาดีไซน์ไว้นะครับ ออกห่างปากนิดนึงบางทีใกล้ปากเกินไปเสียงบ้าบอผมว่าเสียงไมโครโฟนเขาดีมากเลยนะคือเสียงไมโครโฟนเนี่ยกินขาดกว่าพวก inter brand ดังๆหลายแบรนด์มากนะครับผมลองออกห่างมาให้เดี๋ยวจะหาว่ามันมาจากไมค์ตัวนู้น อยากให้ผมรีวิวหูฟังไร้สายเยอะๆทุกเรทราคาถ้ามีมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวให้นะครับเราจะรีวิวกันแบบง่ายๆให้เข้าใจได้นะครับดังกว่าตัวเมื่อกี้อีกจริงเหรอตัวนี้เอางี้ตัวเนี้ยตัวถูกกว่าตัวเมื่อกี้ตัวแพงกว่าเพื่อนๆคิดว่าอันไหนเสียงดีกว่าหรือว่าเสียงเหมือนกันอันนี้คือตัวถูกนะครับอันนี้ตัว08นะก่อนหน้านี้คือตัว09นะครับ ดีนะก็ดีอยู่ใช่ไหมดีเลยใช่ป่ะเสียงดังดีครับโอเคตบยี่ห้อไหนได้บ้างครับ ก็เอาไปว่าถ้าในเรทหูฟังไร้สายราคาประมาณ 2-3 พันบาทอะเสียงไมโครโฟน ผมกล้าพูดว่าตบได้ทั้งแบรนด์ตัว C ทั้งแบรนด์ตัว L แบรนด์ตัว H ด้วย โดยเฉพาะแบรนด์ตัว L เนี่ยไมค์กากมาก อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมรีวิวหูฟัง มาเยอะแบรนด์ตัว L เนี่ย ไมค์แม่งกากลำโพงแม่งดีหูฟังแม่งดีแหละแต่ไมค์กากมากแต่ตัวนี้ผมว่าเสียงดีนะครับตัวนี้ดีกว่าเยอะมากๆใช่ไหมโอเคดังนั้นตามนั้นครับนี่คือตัว08เสียงไมโครโฟน the best ทุกคนให้การยอมรับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็น ลองเสียงกันดู โอเค อ่ะตอนนี้เรากลับมาที่ไมค์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงหูฟังตัวนี้กันว่า เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ลอง test เกมแนว FPS กันก่อนเลย ผมบอกเลยว่าเสียงเบสแม่งสุดยอดมาก ไลฟ์มีดูย้อนหลังไหมมีครับถ้าดูย้อนหลังสำหรับไลฟ์เนี่ยจะอยู่ทางช่องทาง YouTube นะครับ Facebook มันไล่ลบคลิปนะครับมันไม่ยอมเก็บไว้ให้นะครับดีแต่ต้องได้ระยะห่างไม่งั้นเสียงแตกก็นั่นแหละครับมันสามารถปรับห่างปรับใกล้ได้ถ้าอย่างหูฟังตัวนี้เท่าที่เมื่อกี้ลองก็คือขอห่างๆหน่อย แต่เสียงเบสมันดีมากอ่ะ โอ้โหเสียงเพลงเกินเบอร์มาก ให้ฟังเลย เสียงดี เสียงดีจริง ดีแบบดีอลังการ อะไรคือดีอลังการวะ ให้ฟังกันเอาเอง ลองดูครับ อันนี้ได้ยินเสียงกันเนาะ
Guaranteed to get things done.
นี่คือเสียงหูฟังนะครับผมเหน็บไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือเสียงหูฟังมันอาจจะได้ยินเป็นดังฝั่งเดียวเพราะว่าผมแปะไว้ที่ไมค์ฝั่งเดียวแต่ก็ให้เพื่อนๆลองฟังดู โคตร มิติเสียงดีผมลองฟังแล้ว ไมค์พี่มันตัดไม่ได้ยินเอาตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงผมเหรอได้ยินไหมครับเสียง
Dear Layla, Mama is right. Papa has been chasing a beautiful deer for you. Meteors are streaking across the night sky. The poppies are in bloom. And people are dancing merrily in the fields to harmonicas. Cry no more, my sweet. The tears are not good for your eyes.
บอก เลยเสียงดี ได้ยินไหมครับอันนี้ฝากบอกผมนิดนึงนะว่าคุณได้ยินเสียงเกมไหม แล้วรู้สึกเสียงเป็นอย่างไร
Uncle Romeo's promised
ไมค์ผมมาเทพแน่นอนที่จะดึงเสียงตัวนี้เอ้าอันนี้ศัตรูนี่หว่า
All my kisses.
เสียงดีครับเบสแน่นผมชอบเบสมาก แบตเตอรี่ใช้ได้ 70-100 ชั่วโมงครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ100นะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อ๋อไม่ถึง 08 ได้ 22 ชั่วโมงครับ แต่ตัว 09 ตัวดำอ่ะได้ 47 ชั่วโมง ตัวนี้ 22 ชั่วโมงสำหรับแบตเตอรี่ เป็นไง เสียง คือเบสมันตึบ ผมรู้สึกว่าเสียงมันแน่น แต่นี้เท่าที่ผมลองมานะ ผมลองทั้งตัว 08 และ 09 แล้วนะครับ ผมชอบ 08 มากกว่า อันนี้ผมพูดจากใจเลย ผมชอบตัว 08 มากกว่าตัว 09 ทั้งเสียงไมโครโฟนแล้วก็เสียงไมค์ครับ เอ้ยทั้งเสียงไมโครโฟนแล้วก็เสียงหูฟัง ผมว่าดีกว่าดีกว่าตัว 09 สำหรับผมนะ เดี๋ยวผมให้ลองฟังแบบ สองข้าง เนี่ยอันนี้สองข้าง เป็นไง เสียง บอกเลยไม่ธรรมดา โคตรดี เอางี้ ใครอยากได้หูฟังไร้สาย งบพันต้นๆพันกลางๆ ผมป้ายยาตัว 08อ่ะถ้าสมมติผมลองทั้งตัวนี้นะครับ มันมี 08 กับ 09 ผมชอบเสียง 08 มากกว่า 09 ตัวเนี้ยได้ดีไซน์ อันเนี้ยได้ดีไซน์ มิติเสียง ผมว่าน้อยกว่าตัว 08 ไม่ผมก็ว่า สู้ 08 ไม่ได้ 08 ดีกว่า ซึ่งราคาขาย 09 ผมไม่ชัวร์ แต่ 08 อ่ะ 1,490 จากใจเลย มิติดีมาก สุด สุดจริงครับสำหรับหูฟังตัวนี้ใครที่แบบว่า อยากจะได้หูฟังไร้สายเสียงโอเค มิติดี ไมโครโฟนดี ไม่ต้องไปหาไมโครโฟนแยกแล้ว ผมเชียร์ 08 ครับ ตัว 08 ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ไอตัว AHM08 Max ตัวนี้จบจริงนะครับ เสียงเกมดีถัดไปขอฟังเพลงกุ้งกิ้งและเบสของรุ่น 08 สีขาวอ่ะได้ครับ แต่เพลงเนี่ยผมละกลัวกลัวจังเลย ต่างกัน100ครับพี่ ตัวไหนแพงกว่า อันนี้อยากรู้จริงๆนะ ตัวไหนแพงกว่า ตัว 09 แพงกว่า ถ้าตัว 09 แพงกว่าผมเชียร์ให้ซื้อ 08 ครับ ถ้าคุณ worry แค่ตัวคุณภาพเสียงนะ เชียร์ 08 แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะได้ความสวยงาม 09 สวยกว่านะครับ แต่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม เดี๋ยวลอง test ให้ฟัง 08 มีสีอื่นอีกไหมครับ ไม่ชัวร์เลย 09 แพงกว่าด้วย โอ้โห เบสก็ดี
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
คือผมจับไม่รู้ความตึบของเบสเลย โอ้โห เบสแม่งได้
I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page.
เบสก็ได้ ตอนสวมอันไหนใส่สบายกว่า โอเค อันนี้ครอบใบหูได้พอดีนะครับ คือตัวเนี้ยปิดใบหูได้ผมพอดีพอดีแบบพอดีเลยเนี่ยถ้าลองดูตรงนี้นะครับ ไม่ทับใบหู ใบหูผมสามารถเข้าไปได้ พอดี 100% ความสบายตัวนี้ สบายไม่ติดปัญหาใดๆ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองตัว 09 09 ตรงนี้จะกระชับกว่า ตรงนี้จะแน่นกว่า และจะบีบกว่า 08 ใส่สบายกว่าครับ คือ 08 อ่ะจะออกแนวใส่สบายหลวมๆ คือสะบัดเงี้ยจะเห็นว่ามันโยกสำหรับ 08 นะ เนี่ย 08 ใส่สบายกว่าหลวมกว่า แต่ถ้าเป็นตัว 09 ผมรู้สึกว่ากระชับกว่า แน่นกว่า เห็นนะไม่หลุดเลย ตัวนี้หนีบแรงกว่ามันหนีบเข้ามาแน่นกว่าครับตัวนี้จะห่างกว่า ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเลือกใส่สบาย08ครับถ้าคุณอยากจะใส่กระชับ09ครับแต่ผมเชียร์08ครับ <laughs> อันนี้ผมพูดเลยผมเชียร์08ครับ คุ้มมากสำหรับตัวผมที่เคยรีวิวหูฟังไร้สายหลายตัว มาแล้วกับราคา 1,490 ซื้อได้ไมค์เทพ ไมค์เนี่ยผมไม่ต้องพูดเพราะเพื่อนๆได้ยินเสียงไมค์ชัดเจนจริงๆจากไมค์ตัวนี้ว่าคุณภาพเสียงไมค์เป็นอย่างไรส่วนเรื่องเสียงใครที่ชอบเสียงนุ่มเสียงเบสอันเนี้ยเลือกได้ดีแต่ถ้าสมมติคุณชอบเสียงออกไปโทนใสแหลม หูฟังตัวนี้จะไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณนะครับหูฟังตัวนี้ไม่ได้เป็นหูฟังโทนเสียงใสเสียงแหลมนะครับเสียงจะไม่ได้แบบไปแหลมฟิวได้อะไรประมาณนี้นะครับไม่ครับ อันนี้ผมก็ บอกกันตรงๆเลยนะครับผม เสียงหูฟังไม่ได้เน้นโทนแหลม ลองฟังเป็นแบบเสียงโฆษณาก็ได้
ใหม่ไทเยียนสกินแคร์ซีรีส์
เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นเสียงแบบเสียงแหลม แต่เคลียร์นะครับ ให้ลองฟังเสียงผู้หญิงร้องเพลง
Why would you leave me waiting outside the station when it was like -4 degrees and I
เบสมาแน่น เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ ก็ตามนั้นถอดไมค์ได้ไหมถอดได้นี่เลยนี่ครับนี่ครับถอดไมค์ได้ครับก็คือมันเป็นแท่งนี้ใช่ไหมครับ ดึงครับมันเป็นแจ็คครับไม่ใช้ถอดออกครับ ถ้าไม่ใช้ถอดออก ตามนี้ครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันใครสนใจก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 1,490 08 ใส่สบายไมค์เสียงดี มิติเสียงก็ดีกว่า 09 เน้นแน่นกระชับมีไฟ RGB ได้ความโดดเด่นไม่เหมาะกับฟังเพลงเหมาะสำหรับเกมส่วนตัวผมเห็นด้วยครับหูฟัง Ajazz ตัวนี้ ไม่ได้เกิดมาไว้ฟังเพลงขนาดนั้นเพราะว่า มันออกไปในโทนเสียงทุ้มเสียงเบสเสียงใหญ่เพื่อที่จะมันโฟกัสเสียงการเล่นเกมได้ดีมากกว่าและมันปรับ Equalizer ไม่ได้ดังนั้นอันนี้ผมก็เห็นด้วยกับคำพูดในคอมเมนต์ไม่เหมาะกับฟังเพลงเหมาะกับเล่นเกมมากกว่าใครที่หาหูฟังเอาไว้เล่นเกม Ajazz ตัวนี้ตอบโจทย์แน่ๆครับ สำหรับเจ้าตัว AHM08 Max และ AHM09 Max ลองดูครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ผมรีวิวสั้นๆและเดี๋ยวบ่าย 3 โมงเจอกันอีกหนึ่งรอบกับคลิปรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันอาทิตย์สบายๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ